สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพิงเพชรยนต์นะคะ ในช่องของพิงเพชรยนต์นะคะ คุณลูกค้า สวัสดี FC ทุกท่านเลยนะคะ ขอบคุณลูกค้าด้วยนะคะ ที่ช่วยติดตามช่องของพิงเพชรยนต์นะคะสำหรับวันนี้นะคะ จะพาคุณลูกค้ามาดูรถเข้าใหม่ปรับสภาพเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมใช้งานกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับคันนี้นะคะ คุณลูกค้าเป็นรถราคาถูกผ่อนสบายนะคะ ได้เป็นตัวท็อปสุดด้วยนะคะ สาวก Honda ห้ามพลาดกันเลยออปชั่นครบเครื่องจัดเต็มแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็น Honda City 1.5 SV นะคะ ปี 2014 นะคะ จดปลายปี 2015 คันนี้เลยนะคะ คันที่อยู่ข้างหน้าของพิงนี้เลยนะคะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา 419,000 บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้นะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 2.79 นะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณ 7,000 ต้นๆ เท่านั้นเองนะคะ ผ่อนสูงสุดได้ 7 ปี 84 งวดนะคะ ลูกค้าท่านใดที่มองหารถใช้งานราคาถูกอยู่แนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ สาวกฮอนด้าห้ามพลาดกันเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันเลยนะคะ ตามพิงมาเลยค่ะ ในส่วนของด้านหน้าของเขานะคะ กระจังหน้าจะได้เป็นแบบรังผึ้งสีดำนะคะ โลโก้ตรงกลางจะเป็นโลโก้ Honda นะคะ ได้เป็นทะเบียนนี้เลยนะคะ 7112 นะคะ ในส่วนของไฟหน้าทั้งสองดวงนะคะ จะได้เป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector นะคะ กระจังหน้าด้านล่างจะเป็นสีดำแบบรังผึ้งมาพร้อมกับไฟตัดหมอกทั้งสองข้างนะคะ ในส่วนของล้อคันนี้นะคะ จะได้เป็นล้อแม็กแต่งซิ่งขอบเทามาให้ด้วยนะคะ เป็นแม็กขอบ 15 นะคะคุณลูกค้า ในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะ จะติดกับกระจกข้างรถมาให้นะคะ ในส่วนของมือจับของเขาจะได้เป็นแบบโครเมียมนะคะ ได้เป็นกระจกแท้เดิมจากโรงงานนะคะ มือจับด้านหลังนะคะ ก็จะได้เป็นแบบโครเมียมเช่นเดียวกันนะคะ มาดูรอบๆคันกันเลยนะคะ ในส่วนของชุดไฟท้ายนะคะ ก็จะได้เป็นชุดไฟท้ายแบบ LED นะคะ มีไฟทับทิมสีแดงพุ่งอยู่ตรงด้านล่างนะคะ ไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ โลโก้ต้องการจะเป็นโลโก้ Honda เป็น City นะคะ ได้เป็นทะเบียนนี้เลยนะคะ 7112 นะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ ได้เป็นรถเก๋งซีดานนะคะ บอดี้เดิมๆแน่นอนนะคะ สีเดิมแท้จากโรงงาน แล้วก็ได้เป็นตัวท็อปสุดเลยนะคะ คุณลูกค้าท่านใดที่มองหา รถราคาถูกผ่อนสบายอยู่แนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ Honda City 1.5 SV นะคะ ปี 2014 นะคะ จดปลายปี 2015 คันนี้เลยนะคะ เพชรยนต์ขายอยู่ที่ราคา 419,000 บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดภายในกันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ติดกันสาดมาให้แล้วนะคะ ทั้ง 4 บานเลยนะคะ คุณลูกค้า ในส่วนของด้านหน้าของเขานะคะ ก็จะได้เป็นระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ มือจับแบบโครเมียมนะคะลำโพงมาพร้อมนะคะ ช่องด้านล่างใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาให้นะคะ ระบบกันลื่นนะคะ กระจกปรับไฟฟ้านะคะ มีปุ่ม Eco มาพร้อมเลยนะคะพวงมาลัยหุ้มหนังสีดำนะคะ ได้เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ มาพร้อมกับเครื่องเล่น CD นะคะ USB นะคะ Air Auto นะคะ ได้เป็นเกียร์ออโต้มาให้นะคะ ช่องตรงกลางด้านหน้านะคะ สามารถใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาพร้อมเลยนะคะ เบาะหนังสีดำนะคะ ตัดด้วยด้ายสีแดงสวยๆแบบนี้นะคะ พื้นที่ภายในกว้างขวางนะคะ นั่งยืดเหยียดขาได้สบายนะคะ มาพร้อมกับพรมสีดำเช่นเดียวกันนะคะ คอนโซลด้านหน้าของเขาจะเป็นสีดำนะคะ two-tone ภายในจะเป็นสีดำตัดด้วยขอบสีเทาสวยๆแบบนี้นะคะ คุณลูกค้า ตรงพวงมาลัยนะคะ สามารถเพิ่มระดับเสียงลดระดับเสียงได้นะคะ คุณลูกค้าเชื่อมต่อบลูทูธได้พร้อมเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ มาดูในส่วนของผู้โดยสารกันเลยค่ะ ในส่วนของผู้โดยสารนะคะ ก็จะได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ตัดด้วยด้ายสีแดงสวยๆแบบนี้นะคะ พื้นที่ภายในกว้างขวางนะคะ นั่งยืดเหยียดขาได้สบายนะคะ มาพร้อมกับพรมสีดำนะคะ คุณลูกค้ากระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังมาพร้อมช่องใส่ของมาให้นะคะ คุณลูกค้าที่พิงแขนแล้วก็ใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาพร้อมเลยนะคะสำหรับคันนี้ออปชั่นครบเครื่องจัดเต็มกันเลยทีเดียวนะคะริ้วรอยต่างๆ มีการเก็บรายละเอียดมาให้พร้อมนะคะคันนี้นะคะได้เป็นปุ่ม push start มาให้นะคะ ได้เป็นตัวท็อปสุดนะคะ คุณลูกค้ามาพร้อมกับกล้องถอยหลังด้วยนะคะลำโพงข้างๆมาพร้อมเลยนะคะ มีการเก็บรายละเอียดเรียบร้อยแล้วนะคะ ใครได้ไปถือว่าคุ้มมากๆนะคะสำหรับ Honda City 1.5 SV คันนี้ได้เป็นตัวท็อปด้วยนะคะ รุ่นนี้หายากนะคะ ราคาถูกผ่อนสบายเลยนะคะ เพชรยนต์ขายอยู่ที่ราคา 419,000 บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ มาดูในส่วนของตัวน็อตกันเลยนะคะน็อตเดิมนะคะ รอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ เดิมๆเลยนะคะ มือจับแบบโครเมียมนะคะ ช่องด้านล่างใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาพร้อมเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของที่เก็บสัมภาระกันเลยนะคะ คุณลูกค้า ในส่วนของที่เก็บสัมภาระก็จะมีพื้นที่กว้างขวางนะคะ มาพร้อมกับถาดรองของ City โดยตรงเลยนะคะ คุณลูกค้า อุปกรณ์ของเขาก็ครบเครื่องนะคะ คุณลูกค้า ครบเครื่องแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้นะ มีการเก็บรายละเอียดของในส่วนของอุปกรณ์อยู่นะคะริ้วรอยต่างๆ ด้านหลังไม่มีนะคะยางเดิมนะคะ ไม่ขาดไม่ถอดตัวน็อตนะคะ ไม่เคยขยับออกจากที่นะคะ ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ ไม่เคยขยับออกจากที่ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถรอยเม็ดอาร์ตต่างๆ ซีลต่างๆนะคะ เดิมๆเลยนะคะ คุณลูกค้ายางนี่เลยลูกค้าสังเกตไม่ขาดไม่ถลอกนะคะ ไม่เสื่อมสภาพ นะคะ มาพร้อมกับกล้องถอยหลังนะคะ ไฟส่องป้ายได้เป็นทะเบียนนี้ไปใช้งานเลยนะคะ 7112 นะคะ ลูกค้าท่านใดที่เป็นสาวก Honda City ห้ามพลาดกันเลยสำหรับคันนี้นะ คุณลูกค้าบอดี้เดิมๆแน่นอนนะคะ สายซิ่งห้ามพลาดกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ ภายในห้องเครื่องกันเลยนะคะ คุณลูกค้าตามพิงมาเลยค่ะ มาดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยนะคะ สังเกตได้จากตัวน็อตต่างๆ สีเดียวกับตัวรถรอยเม็ดอาร์ตนะคะ แบตเตอรี่นะคะคานเดิมตรงแท้จากโรงงานนะคะตรงคานสังเกตรอยเม็ดอาร์ตนะคะ จุดแต้มสีนะคะสำหรับคันนี้เป็นเครื่อง1,500นะคะ ภายในห้องเครื่องไม่มีคราบหรือกลิ่นน้ำมันไหลเยิ้มนะคะ เป็นเครื่องแห้งๆนะคะ เดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะ มาดูในส่วนของตัวน็อตแก้มซ้ายแก้มขวาก็เดิมๆกันเลยนะคะ สติกเกอร์มอกนะคะรอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะรถของเรารับประกันแน่นอนนะคะ ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเป็นสีนะคะ มีวารันตีหลังการขายอีก 30 วันค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณลูกค้าพิงพาคุณลูกค้านะคะ ดูทั้งภายในรถและภายรอบรถกันเลยค่ะ ถูกใจกับรถคันนี้กันไหมสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจ Honda City 1.5 SV นะคะ ปี 2014 จดปลายปี 2015 คันนี้เลยนะคะ ได้เป็นสีบรอนซ์เงินสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา 419,000 บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้นะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 2.79 นะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจคันนี้นะคะ โทรสอบถามรายละเอียดกันเข้ามาได้เลยนะคะ เบอร์พิงนะคะ 082 นะคะ 704 3253 นะคะ เข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่สาขาที่ 1 นะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ เรามี 2 สาขานะคะ ติดกับถนนใหญ่อยู่หน้าซอย 95 นะคะ ลูกค้าท่านใดที่เข้ามาดูคลิปพิงแล้วนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่ออัปเดตรถเข้าใหม่ของบริษัทเพชรยนต์นะคะ แล้วพิงจะมาอัปเดตรถเข้าใหม่ราคาถูกผ่อนสบายคันไหนนะคะ ก็ขอให้คุณลูกค้าติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ